วันที่28เดือนพฤษภาคม <c oughs> บัดนี้วันที่28เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2568 <c oughs> เป็นครั้งที่2 8ที่ข้าพเจ้านายดุงดียะเสนาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกราบพระรัตนตรยัยอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังพระวันตังอาภิวาเทมิสวากาโตพคะววตาธโมธัมมังนามสสามิสุปฏิปันโนพคะวัตโตสาวาคาสังคโคสังคังมะมามิสองบทบูชาพระพิรีพิณา อารังสัมมาสัมพุทธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธรรมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชีวังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังขโตภูเชมิราตนาตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสวดชนุมเทวดา สามัญตาจักวารสูอัตราคชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชัสสุนันตุสัทธโมกขังสัเคกะเมจารุเปขิริสิคาราตเตจันธาริเควิมาเนทีเปรเทจะกาเมตารวนาคเนเหาวัทุมีเขเติุมาจายันตุเทวชาตลาวิสามียาคันทัพนาคา ติทานตาสั้นติเกยังมุนีวรวาจานังเาทุ่เมสุนันตุธรรมะเศนาคารวยามาทันตาธรรมะเศนาคารวยามาทันตาธรรมะเศนาคารวยามาทันตาสี่บทสวดบุพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตสรณะมำน้าปาฐะ พุทธังสารนังคาจามีธรรมังสารนังคาจามีสร้างฆังสารนังคาจามีทุติยมปีพุทธังสารานังคาจามีทุติยมปิธรรมังสารานังคาจามีทุติยมปิสังฆังสารนังคาจามีตาติยมปีพุทธังสารานังคาจามีตาติยมปิธรรมัง สารานังคาชามีตาติยมปิสังสารานังคาชามีหกบทสวดสัจจกิรินาสัจวัเนโิเมตสานาิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารานังวรังเอเตนะสจวัเชนโสติเมโหตุสาปทานตทิเมสารานังอันยังทมโมเม สารนังวะรังเอเตนสัสจาวเชนะสโสติเมหกตุสาปทานทัติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนสัสจาวเชนะสโสติเมหกตุสาปทานเ <c oughs> จ็ดบทสวดติรัตนาปนามคาถา พุทธังนมะมีรตนาภูตรสรีราจิตตังธรรมังนมะมีรตนาภูตวิสุทธิสารังสังฆังนมะมีรตนาภูตสุสีลทิฐิเอตังนะมเมติระต,ต,ตานังระตานัตยาวะหังสัมมาสโมสสริตวะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายะจุตโคนาะโยฆ่าวะสปะวัตตังอัสุมิตยามหิปิตเถวะยะถาติทันเทเอกัางวินาตัทิตต ตารตรตเเรสมะสมัมภเวนะโลกเกกัดหาจิจาจิเรนะจะพูตปาตุภูตังคำเพีร,ระยานวิสยังอติทุตตะสถางวินยูหิปันทิตาชาเนหิวิชนยารูปังโลกัมหิเกหิเจกัดหันจุปลาลพันิยังเกสันจตสุทุ วิธีต่างคนกายายายนามิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสมัสตัณมานติสุธาภาษาทะาฐานังปุญญาติกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาพมุตเจน้าทุกขาสารนางขตา,านางปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชะในยานิพานาสัจฉิกิริยา ยุปานิสยายตถังสัมมาคิเลสะมาะโสธนะสิทธิยาจาสาทุหิอัถาคุสเลหุป,ปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารานังขมมณียะเมวตัสสะมาหิตังติระตานังสารานังฆะธรมหารตินทิวังฆะณเนสุนัมัสสะมานาปูเชมาจาปิสะสะตังสุปสัสสนะจิตตาตถานุปาริจริยา สัทาระตาจะาปุญเยนะตถา,าสุกเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัาสาจาะสัทาปิสุวัติโหตุโยเจาธรรมวินายามหิปะมาณะปูโตโลกุตราภิสามโยนิยะโตสุโคชังตโัโสปนิสะยะจยายะอา,ามปิโหตุวัตพุตเเยปริจิโตสุปษสากกโร แปนามขารสิทธิคขถาโยจักุมามโมหมาลาปากาโทสามะวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวิิิโมจายันโตปาปิสิเสมังชานาตังให้ในยังพุทธังวรันตังตีราสา,ามามิโลกาสานธาธันจาวินายะกัญจาตันเตชะสาเตชายาเศติโีหโต สพันตรารยาจาวินาสเมนตุธรรมโมทะโชโยโวิยตัสสะส,สัทุทเศสิโลกสาวิสุทธิมะขางนิยานิโคธะะรรมธารัสธาธิสาตาวะหุสันติกะโรสุจินโนธรรมมังวันตังสีรสานาม,ามมิโมหัปปทารัง อุปสันตทาหางตันเตชัสสะเตชยสิทธหโตสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานนโคโยโลกัสปาปูปากิเลสาเชตาสันโตสยางสันเทนิโยชะโกจะตสวะขาตธรรมังวิธิตังกะโรตีสังขังว่าตันตังศีรสานามามิพุธานุพุทังสมาสีรทิถิตันเตชัสสะเตชยาสิทิหโตสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ก้าบทสวดนโมการะอัตตากถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโมอุตตมะธมัสสะสวากาตาเสวะเตนิธานโมมหาสังฆาสาวีวิสุทธสีลาติติโนนโมโอมาตยานตสารตานตายาสสาทุกังนโมโอมกา เีตาสาตาสาวัตถายัสปีนาโมการะปภาเวนาวิกาฉันตุปะาวานาโมการะปะภาเวนาสุวติหนตุสัปทานาโมการะสะเตเชนาวิเทมีหมิเตชาวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสามยังภักวาสเกสุวิหารติกบปิลาวตุสามิงมหาวเนมหาตาปิคุสังเขนสัตยิปัญจมเตหิพิคุสเตหิสเปให้วาอารหันเตหิทัสหิจารุกะทาตุหิเทวตา เยู้เยนสันนิปาติตุติปะกาวันตังทัศสนายาภิกขุสังคัญจะอาตาโขจะตุนังสุทาวาสกาจิการนาเทวนาเอตถาหงสิอายังโขภะเขาวาสเกสุวิหาสติกะปิลาวัตุสัมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนัสทิง ปัญจมาติหิภิกขุสติสัพเพห,หิวะอาระหันตหิทัศหิจะโลกะธาตุหิเทวิตาเยปุเยนาสันนิปาติตามุติปกะกาวันตังทัศนาญาภิกขุสงกัญจจย,ยันนันไมายังปิเยนาภคะวาเตโนปาสังขยาไมายสังกยาไมาย สังัมมยยามะอุปสัง uh, ัม <gere> um ak ิตวาภคะวะโตสันติเกปัจิกาคาถาภาสยามติอาตากตาเทวตาสยามาปีนามาภะละวะปุริโสสัมมัญชีตังวาภาหังภาษาระยะภาษาที่ตังวาภาหังสมิชยะเอวะมีวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวะโตปุรโตปาตุระหังสุอาตากตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอาทังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาปะกวาโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสัมมาอยู่ปะวานัสส밍เทวกายาสมาคตาอาคตมหีมังธรรมะสัมมาญาทักขิตายะวะอปราชิตาสังคติอตโคอปาราเทวตา ภควัตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสติตตาพิขโวโสมาทหาสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสารถิวานิตานี้กเหแต่ว่าอินทรียานิรักันติปันทิตาติอตาโภอภาราเทวตาภคาวัตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสติเจตวากีลังเชตวาปลีขังอินทากิลังโอหัจจามเนชาเตจารัน เจรันติสุทาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตาโควาปาราเทวตาปะกวโตสันติเกอมังคาทังอาปสีเยเคยจิพุดังสารานังคาตาเสนาเตขมิสันติอาปายภูมิงปะหายะมนุสังตทหังเทวากาย,ยังปรีปูเดสันติตี ทาราโคพระเขาวาพิขูอามันเตสีเยปุเยนาพิกเวทธาสัสโโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตาทักตังทัศนายาพิขูสังกัณจะเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระขวันตานังเอตาปารมาเยวะเทวตา มันนิปาติตาแหสงงสาธาพุไม่ห่งเอตาระหิเยปิเตพิขเวภวิสัตติอนาขตัมัทานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะเขวันตาลังเอตาปารมะเยวะเทวตาสันนิปฏติตาภวิสัติสยธาตุไม่ห่งเอตาระหิอาติคีสามิพิขเว เทวกายานังนามานิจิตติสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัขสาทุกังมณัสิกาตถาภิสษสามิติเอวมพันติโคติพิขุภะคววโตปัจจสสุงภะควะเอตระหัวจาสิโลกามานุกัสสมิยัตถบุมมาตระัสิตายสิตาเคริคขพะรังปะหิตาตังสมาหิตาปุถูสิหาวัลลินาโลมัหังสาพิสัพุโนโอทาตมานาสาสุธา พิปัสสนามนาวิลาิโยปัญจะสเตยัตวะวเนกาปิลวัทเวตโตอมันตยิสทาสาวะเกสาสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาณาภิกขโเวเตจะอาตปมระกรุงสุตวะพุทธสสนาเตสัมปตุระุงยานังฆะมนุสนาทัสนาอิปเกสตะมตักุงสัสหสังอาตสัตติ สตังเอเกสาสานังอมนุสสานะมัตตสงอาจเป็เกนันตมัตฐสูงที่สาวสภาหุตธะอหงตันตสาวพังอภิญญาญาวะวิขิตตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวกีสาสานิรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชาาถาภิขวูเยหังกิตแต่ยิสามิขิรหาหิอนุปุพะโสสตัสาสาวยาคาคุม,มากาปีเลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตาวันนมันโตยาสัสินโนโมทามนาอภิการมุภิขุนังสมิติงว่านังชะสาสหิมวตายาขานานตะวันนี่โนอิทิมันโตชุติมันโตาวานันตาวาน,นต โนโมทัพมนาหพิกามูพิกขุนางสามีติ้งว่านังสาตาชิราติสาสายยานานตะวันนี่โนอิทิมันโตชุติมันโตวันามันโตยาสสินโนโมทัพมนาอภิกามูพิกุนังสามิติ้งว่านางอิเจเตโสรสัสสาสายยานานตะวันนี่โนอิทธิมันโตชุติมันโตวันามันโตยาสสินโนโมทัพมนาอภิกามูพิกุนางสามิติ้งว่านางเวสามิตาปัญจสตาสัยยานานตะวันนี่โน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตย่าสัตสีโนโมทัมนาอภิกรรมมพิขุนางสมิติงว่านาคุมพิโรราชค่ายิโพวิปุลัสสานิเวสนางพิโยนังสตัสหาสังยะคานางปยิรูปาสติกุมพิโรราชาไโพโสปะคสสมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาตตระโทภาสาสติคันทพนะอธิปฏิมหาราชาย่สัตสีโโุตาปิตสาภาโวอิทธมนามาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตย่าสัตสีโนโมทัรมนาอภิกรรมุง พิ่ขุนนางสมิติงว่านางท่ขีนัญจที่สังราชวิรุฬห์ตัสภาษาสถิคุมพันธนางอาทิปติมหาราชายศสิโสกตาปีสาสาบโวอิทะมานามาภพลาอิติมโตชุติมันโตวันะมันโตยศติโนโมทัมานะอภิกรมุภิขุนนางสมิติงว่านางปชิมัญจที่สังราช วิรุปโภคภาษาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสัติโตขุตาปิตัสสะ้าโวอินทะมนามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยสัตสินโมุทะมานาอภิการมุภิขุนังสะมิติงวันัอุตตารัมจะที่สังราชคูเวโรตัปภาษาสติยคานังอธิปติ มหาราชายาสศิโสภตปิตัสสะพาหอินทมานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสิโนโมทามนาอาภิกาโมภิขุนังสามิติงวานาปุริมาทิสังทัตตะรโธทักขีเนนาวิรุณะโกปชิเมนาวิรูปโคกูเวรุตารังนิสังจตารูเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัพธลัมมนาอัตาตงวันนกาปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทสาอาภูวันเจนิกาสปามายาภูเกตทุวิขุตุวีทูจากวีทุตัวหาจันทรมโน กามาเสธโธจัดกินนุ่มบรรทุกนิมันรทุกจัดปนาโธโอปามันดูจะเทวศูโตจะมาตลีจิตตเสโนจัดขันธโปนโรราชาชนโอสะโปอาภูปัญจสิโคเจวะติมพระรูสุริยวัจจสาเอเตจันเยจาราชาโนขันธปาสหะราชุพีโมทมนาอภิกรรมภิกขุนัสสิมิติวะนังอัาโหนาภาษานาคาเวสราสหัตสกากัมพัลสัตตระอาภูปายาคาสหายาติพิยามุนาธาตระถาจะอั โหนาคญาติสิโนเอราวัณโนมหาลปโสรพระคัสสมิติงว่านางเยนาคราชเชสหัสสารันติทิปาธิชาปคีวิสุทธาจักรเวหาญาตเตวานมัจจปตาจิตตราชุปนาอิติเตสนามังอพยันตานาคราชานามสิสุปนาโตเขมามกาสิพุทโธสนาหิวจาหิวปวายันตานาคสุปนา สารนาการสุพุดังชิตาวะชิระสหเทนะสมุทังอสุราสิตาตาโรวาสวเสเที่อิทิมโตยะสัสิโนกาลคัมชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปะจิตติสุจิตติจาปหาราโทนโมจีสหัสตันจากพระริปุตานาสเพวโรจนะมกาสันในหิตวะพระลิงเสนางราวัฒนมุปาขมุสัมมยุฐานิพระตันเทพิกุนานัสมิติวะนังอราภูจเทวาปัทวีจเตวายยตานะขมุวารุณา พระรูนาเทวายสมโมจจะยะสัสสาสหามิตรากับรูนากายิกาอาคูเทวายยะสัตสินโนทัสเตทัสสากายาสเปลานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัตสินโนโมทัมานาอภิการมภิกขุนางสาวมิติว่นางเวนูจะเทวาสหะลิจะอัศมาจัตุเวียมาจันทสุปันิสาเทวาจันทามาภู ปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะโคปุรคิตานักตานิปุรคิตาวะอาโคมันทวารลาคาวาสุนังวาสโวเสตุสโภปปะฆาปุรินาธททัศเตทัสสรากายาสเพนะนาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยาสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิโุนาสัมมิติงวานาอาดภูสังหภูเทวาชนะมขีสิขาริวะอาริเถกขาเตโรชะจะอุมาบุพานิพาสิโนวารุนาสหาธรรมะจเจต จุตาจะอาเนชกาสุระยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสีโนทัศเสติทตุตากายะสัพเปนานัตตะวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสัสสินโมทามนาอภิกรรมโมภิขุนังสัมมิติงวะนังสัมมานามหาสัมมานามนุสสัมนุสุตตมคิดาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารายเทวา เยจารูหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัศเสเตทัศรากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนามันโตยาสัสสิโนโมธามาณะอภิกามุภิกุนาสรมิติวนาสุกากรุลุมฮาอรุณาอาภูวิฆานาสาสหโอทาตคาหยาปามุขาอาคูเทวาวิจขนาสถานมาตาหาราคาฉามิสกาจายาสสิโนทนายังอาคาปะชุโนยุทิสาอภิวสติทัศเสเตทัศรากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันหนามันโตแยสัตสีโนมุทะมนาอภิกามุนิกขุนังสัมมิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากันทัพกาจายาสัตสีโนลามพิตการามเสถาชุตินามาจาสวานิมานารตินโนอาภูอหะคูบาลานิมิตารเสเตนะสัทธาคาญาเสตเพนะนาตะวันิโนอิทิมันโต สุติมันโตวันนามันโตยะยสัตสีโนโมรามานาอะภิกามมกิขุนางสามิติงวงนางสัทษเตรษเอวานิกายาสเพนะนัตตะวันนี่โนนะมันวายเนาะอาคจูเยจเนสสะทิสาสหปุตตชาติมัชีนังโคขตินะมานาสวัง ถ้าเกี่ยโมฆะตารังนะครับจันทังวะอัสิตาติตังสุพมาปรมัตโตจัปปุตาอิทิมโตสหัสานังกุมารุติโสจัสรปะคะสมมติติงวานาสานสัพพมาลุกนานมหาปรมาตพิตติทิอุปปันโนชุติมัโตวิสมังกายโยยสัสิโสธาเสตอิสระอาโกปเจกว่าสวัติินเตสัญจะมัชโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมาเกมนรเสนาอภิกามิ ปัสสะคันหารรมันที่ยังเอชาคันหาธรพันธะราเชนะบันธามัตถุโวสัมมันตาปริวาเดธาเมวมุจิตาโคจินังอิติตถรมหาเาสีนุกันหาเสนังอภิสัยิป,ปานินาตระมหาหะจัสรังกตะวานาเพระมังยถาภูสโคมิโค หนา ن ยันโตสาวิชกโกตธาโสปัจจุทาวติสังกตโหอสยังวสีตันจัตสาพังอภิญญายาวะวิชิตะวานะจักรุมาตาโตอัมันตายิสถาสามะเกสาเสนรตเตศรัตเตนะอภิกันตเตวิชานาถภิกขวเตจะอาตัปะมะกะรุงสุตตวะพุทธศาสาสนาวีตระเคหิปะกามูเนสังโลมปิอินเชยุงสเพวิชิตาสังขามะพยาติตานิสัสินโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ